สวัสดีครับ SunitJo นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ร้านหม่ำเมืองพลนะฮะ ชื่อร้าน มยุรานะครับ มยุรานะฮะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่หม่ำนะ เป็นไส้กรอกนะครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกค่ะเท่แม่นะทบใส่แม่เลย
เป็นไส้กรอกที่เขา
โอ๊ตบ่มีกี่ลูก
เอาส่วนผสมนะครับกรอกเข้าไปในไส้แล้วนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้จะมีแมงวันนิดนึงครับ คือเขาจะกรอกเข้าไปในไส้นะครับ แล้วก็ จะมา ผูกกับเชือกนะฮะผูกกับเชือกเพื่อเป็น ลอนๆนะฮะให้มันเป็นลอนๆเวลาเขาขายจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นการกะประมาณของปริมาณของไส้กรอกนะฮะว่าจะให้ มากน้อยแค่ไหนนะครับท่อนหนึ่งมันกี่บาทนะพี่ท่อนหนึ่งอ่ะ
อันนี้13ลูกค่ะ100 13อัน
13 ลูก13 อัน100 บาทนะครับเป็นไส้กรอกที่ว่าที่ยังไม่สุกนะต้อง
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
ไปปรุงเองไปปิ้งไปย่างไปทอดเองนะฮะเป็นไส้กรอกที่เขาวางขายที่ด้านหน้านู้นนะครับนี่ฮะพอทำเสร็จแล้วก็จะทำแบบนี้ครับเป็นช่วงๆช่วงๆแบบนี้นะฮะ นี่ครับน่าดูนะครับ ก็มันจะคู่มาไม่ทันตอนกรอกนะฮะเขาจะกรอกด้วยเครื่องนะอ้อนี่
ออกเสร็จแล้วค่ะ
กรอกเสร็จแล้วนะเครื่องแบบนี้นะครับมันจะมีเครื่องอันนี้เครื่องบดเครื่องกรอกด้วยใช่ไหมพี่อ๋อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
จะเป็นไส้ยาวๆไส้ยาวๆแล้วก็จะ
ใส่ยาวๆแล้วก็ซุปเขามันต่อกล้วยนั่นล่ะค่ะ
อัดเข้าไปใน อ๋อในก้อนนี่เหรอหูกว้าง
แม่นค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอไส้
บ่ค่ะนั่นเด้เอาใส่กล้วยนั่น
อ๋อใส่กลวยนี้อ๋อใส่กลวยนี้มันออกมาจากรูนี้
ค่ะ
แล้วใส่กลวยนี้นะครับ แล้วก็มันจะเท่าๆกับไส้พอดีนะครับ
เอาใส่ยัดเข้าแล้วก็ มันก็ไหลออกมาแล้วค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ประมาณนี้นะฮะนี่ไม่ใช่ไส้คนนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นไส้กรอกนะฮะนี่ครับโอ้สุดยอดเลยนะ ก็SunitJoก็เพิ่งจะเห็นนะครับ ที่เวลาเขาทำนะฮะ พอทำเสร็จแล้วเขาต้องไปล้างน้ำสะอาด
ล้างค่ะล้าง
ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ไปผึ่งแดดนู่นก็ไปด้านนู้นแล้วครับด้านนู้นนะครับ
ถ้าอยากเห็นตอนยัดก็ต้องมารอบบ่ายพุ่นล่ะค่ะเพราะว่ารอบบ่ายสิยัดอีกอยู่
อ๋ อตอนบ่ายเขาจะทำอีกครั้งหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็ได้เห็นช่วงที่ว่าโอเคไม่เป็นไรครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นช่วงที่ว่ายังไม่ได้มัดนะเดี๋ยวลองมัดโชว์นิดหน่อยมัดโชว์หน่อยนึงโอ้นี่ครับ แล้วเขามีวิธีกะยังไงพี่กะด้วยสายตาเอาเลยว่า
แม่นค่ะแม่นกาด้วยสายตาเลย
ด้วยความชำนาญนะ
ค่ะ
อ๋อกะด้วยสายตา
ไปสร้างกับซ้ำกันล่ะค่ะพอค่ะอยู่ประมาณระดับเดียวกันล่ะ
อ๋อฝีมือเขานี่ขั้นเทพนะครับพี่เขาขั้นเทพแล้วทำมานานแล้วทำมากี่ปีแล้วพี่
เฮ็ดตั้งแต่อายุ ต้องออกป.6 พุ่นล่ะค่ะ
โอ้ตั้งแต่ป.6 ของพี่เขานะครับทำแสดงว่าเป็น10
ค่ะ
ปีแล้วนะฮะที่เขาทำนี่ครับ
ค่ะหลายปีแล้ว
มัดแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยมัดแบบนี้ครับเป็นช่วงเป็นช่วงนะกะประมาณเอานะฮะ แต่ก็พี่เขาบอกว่าเขาจะกะได้เป๊ะๆเลยนะครับเวลาชั่งแล้วมันจะเท่าๆกัน นี่ครับ
นี่ใส่กรอก
ไส้กรอกเนื้อกับหมูแบบอะไรที่ขายได้ดีกว่ากันนะยอดขายหมูนะอ๋อคนทานหมูเยอะกว่าเนื้อบางคนเขาอาจจะถือเรื่องเนื้อเขาไม่ทานเนื้อก็ซื้อหมูไปนะฮะ
หมูค่ะ แม่นค่ะ แม่น
ก็แล้วแต่ท่านนะครับจะชอบแบบไหนจะหมูก็เนื้อก็มีหมดนะฮะที่นี่
ค่ะมีหมดแล้วค่ะ เนื้อมันแพงนำล่ะค่ะ
อ๋อเนื้อแพง
แม่น
เอ๊ะตัวนี้ทำไมเป็นช่วงเล็กๆอะพี่มันเล็กมันราคาถูกกว่า
เนี่ย มันพอกระเทินบ่ทอกันค่ะ
เท่ากันใช่ไหมอ๋อเท่ากัน
พอกระเทินกันสองมันก็ใหญ่เลยค่ะผู้ลางคนมันก็ต่อ14 ได้บ่เขาก็
อ๋อ
ถ้ามันจังซี่เขาก็แถมให้เพิ่นไป
อ๋ออันนี้ทั้งเส้นนี่100เหรอพี่ทั้งเส้นเนี้ยทั้งขดเนี้ย
2 3 4 5 6บ่ค่ะส่ำนี้
ไม่ใช่นะ
50 บาทแล้ว
อ๋อ50 บาททางนี้
ส่ำนี้50 บาทแล้ว
อ๋อแต่ส่วนมากเขาจะขายร้อยเป็นร้อยนะมันขายง่ายนะ100
เป็นร้อย
13 ข้ออะไรเงี้ยนะอ๋อ
แม่นค่ะ
13 ลูก 13 ข้อ
แล้วเพิ่นก็ต่อคือเก่าล่ะค่ะลางคนค่ะเพิ่นต่อเป็นก็ได้14 15ไปอยู่ล่ะค่ะ
อ๋อครับ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่คนพื้นที่หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวยังไงครับมาจากกรุงเทพอะไรพวกนี้เหรอที่เขาซื้อหรือคนท้องถิ่นซะส่วนมากที่ซื้อไปกินน่ะ
บ่ค่ะบ่ค่ะบ่แม่นดอกคนท้องถิ่นบ่ค่อยได้ขาย
อ๋อเหรอ อ๋อ
เป็นพวก ขาประจำก็มาจากทางอื่นขึ้นลงจากกรุงเทพอิหยังประมาณนั้นล่ะค่ะ
อ๋อก็มีขาประจำอยู่
แล้วแต่รถหน่อยรถหลายขาประจำหลายค่ะ
ขาประจำก็มี
มายุราขาประจำหลาย
หม่ำมยุรานะครับขึ้นชื่อนะครับของอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับ ก็นี่คือต้นฉบับของเขาแล้ว
กี้เพิ่นไปประกวดได้ที่หนึ่งหมดเลยล่ะค่ะปีนี้บ่เข้า
อ๋อเคยไปประกวดได้ที่หนึ่งด้วยนะครับหม่ำไส้กรอก
แม่นค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับSunitJoครับสวัสดีครับ
เพิ่นบอกกับไปขายรถเพิ่นได้
อ่า